เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 ดำเนินการโดยวัดโคกเคียน ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาส จัดขึ้น ณ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น จังหวัดนราธิวาส โดยมีพระเดชพระคุณพระสิริจริยาหลังการ รองเจ้าคณะภาค 18 รองประธานคณะกรรมการหนใต้ พร้อมคณะกรรมการลงตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากนายบุญพาส รักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ทั้งนี้ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเทพศีลวิสุทธิ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 พระโสภณคุณาธาร รักษาการเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส พระมหาชัยศิลป์ ชยโชติ เลขานุการคณะกรรมการหนใต้ พระมหาสมชาย วิริยวโร เจ้าคณะอำเภอยี่งอบาเจาะ พระปลัดทศพล ขันติธโร เจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ และเจ้าคณะอำเภอในจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาส รวมถึงหัวหน้าส่วนงานราชการที่เกี่ยวข้องมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งได้จัดงานตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ และเนื่องในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ โรคไวรัสโควิด-19 ก็กำลังระบาดนะคะ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านศีล 5 ได้ตรวจสอบติดตามผลงานและรายงานผลค่ะ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ค่ะ โดยมีพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิมุนี เจ้าคณะภาค 18 พระเดชพระคุณพระเทพมงคลกวี เจ้าคณะจังหวัดชุมพรค่ะ ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านศีล 5 หนใต้ พระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมาภิราม คณะกรรมการหมู่บ้านศีล 5 หนใต้ พระเถรานุเถระ รวมถึงหน่วยงานราชการเข้าร่วมฟังการรายงานผลด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับของคณะสงฆ์ค่ะ ที่ได้ดูแลนะคะ แล้วก็เป็นห่วงค่ะ ในเรื่องของสถานการณ์โรคปัจจุบันนะคะ ไวรัสโควิด-19 ค่ะ